แนะนำ สิบ มือถือในงบราคาไม่เกิน หมื่นห้าพัน บาท ส่วนจะมีรุ่นอะไรกันบ้างก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะครับ เราก็มาแนะนำมือถือกันอีกแล้วนะผมนะ ซึ่งในวิดีโอนี้เนี่ยแน่นอนครับอยู่ในงบประมาณไม่เกิน หมื่นห้าพัน บาทนั่นเองนะผมนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะเกินงบหลายๆรุ่นเลยก็ว่าได้นะผมนะเออ คือหลายๆรุ่นส่วนใหญ่มันอาจจะเกินสักแบบประมาณพันหนึ่งอะไรอย่างนี้นะผมนะเออหรือว่าบางรุ่นอาจจะไม่เกินเลยก็มีเหมือนกันนะผมนะ แล้วก็หลายๆรุ่นเนี่ยโหสเปคก็คือน่าสนใจมากๆเลยนะผมก็โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะผมนะ ซึ่งรุ่นแรกนะผมนะจะเป็นตัว Poco เอฟ หก Pro นั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับขนาดหน้าจอด้วย หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบคูณสามพันสองร้อย พิกเซลกันเลยทีเดียวเนาะ อัตราส่วนเนี่ยจะเป็น ยี่สิบต่อเก้า แล้วก็ตัวชิ้นนี้หน้าจอจะเป็น AMOLED นะผมนะ refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็ตัวระบบปฏิบัติการเนี่ยจะเป็น Android สิบสี่ นะครับ แล้วก็สามารถอัปเดต Android ได้ด้วยนะผม แล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็น Hyper โอ เอส แล้วนะผม แล้วก็เรื่อง ซี พี ยู นะผมวันนี้แบบจัดหนักจัดเต็มมากเลยนะครับ เป็น Snapdragon แปด Generation ที่ สอง นั่นเองนะผม ความเร็ว Clock Speed สูงสุดที่ สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno เจ็ดสี่ศูนย์ แล้วก็รุ่นนี้นะครับไม่สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้แล้วนะผม แล้วก็เรื่อง Storage ก็มี สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก แล้วก็หนึ่งเทราไบต์กันเลยทีเดียวนะผม แล้วก็เป็นชนิดรอมแบบ ยู เอส สี่จุดศูนย์ ส่วนแรมก็มี สิบสอง กิก สิบหก กิกกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห อันนี้จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องกล้องหลังเนี่ยตัวเลนส์หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับ f สอง ที่ หนึ่งจุดหก แล้วก็มี Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้าน f สอง ที่ สองจุดสอง นะผม แล้วก็มี macro lens สองล้าน f สอง ที่ สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็สุดอีกแล้วนะครับ แปด เค ยี่สิบสี่ frame rate แล้วก็ สี่ เค หกสิบ frame rate นะครับผม ส่วนกล้องหน้าเนี่ย ตัวนี้ สิบหก ล้านนะครับ แล้วก็งานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate ส่วนตัวนี้นะเป็นลำโพงคู่ด้วยนะครับผม แล้วก็มีรูแจ็คสองจุดห้ามิลด้วยนะครับ พอร์ตชาร์จเนี่ยจะเป็นตัว ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสาม มี เอ็น เอฟ ซี ให้ด้วยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็รองรับชาร์จไวที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับผม โอ้โห อันนี้คือแบบเขาขิงมาเลยว่าชาร์จ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่ที่ สิบเก้า นาทีกันเลยทีเดียวนะครับผม โอ้โห คือใครซื้อรุ่นนี้ไปนี่ชาร์จไม่ต้องถึงครึ่งชั่วโมงอะเต็มแล้วนะครับผมนะ โอเค โอเค สำหรับในเรื่องราคาเนี่ยตัวแรม สิบสอง กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก กิก อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับผม แล้วก็รุ่นที่สองนะครับจะเป็นตัว vivo วี สามสิบ นั่นเองนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ย โอ้โห คือหน้าจอเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าเรื่องกล้องเนี่ยอันนี้ผมไปลองเล่นมานะผมนะ ผมรู้สึกว่า auto focus เนี่ยอาจจะยังไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไม่ได้เก่งมากนะ บางทีก็อาจจะโฟกัสวืดๆบ้างนะผม เออ คือบางทีอะโฟกัสเข้านะครับ แต่ว่าบางทีมันก็จะอาจจะค้นหาโฟกัสบ่อยเกินไปก็มีเหมือนกันนะครับ เออ เวลาถ่ายอะเนาะ แต่ก็อาจจะเป็นที่ซอฟต์แวร์ก็ได้นะผมนะ ตอนนี้อาจจะแก้แล้วก็ได้นะผมเออโอเคครับเรามาเรื่องสเปคกันเลยดีกว่านะผมนะ เรื่องหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบคูณสองพันแปดร้อย พิกเซลนั่นเองนะครับ แล้วก็อัตราส่วนเนี่ยจะเป็น ยี่สิบต่อเก้า แล้วก็เรื่องชนิดหน้าจอจะเป็น AMOLED นะครับ หนึ่งพัน ล้านสีกันเลยทีเดียวนะผม แล้วก็รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus Refresh Rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ความสว่างของหน้าจออยู่ที่ สองพันแปดร้อย nits ส่วนระบบปฏิบัติการเนี่ยจะเป็น Android สิบสี่ นั่นเองนะครับ ครอบด้วย FunTouch โอ เอส สิบสี่ แล้วก็เรื่อง ซี พี ยู นะผมนะ ตัวนี้จะเป็น Snapdragon เจ็ด Gen สาม นะผมนะ สี่ นาโนเมตร แล้วก็ความเร็ว clock speed สูงสุดอยู่ที่ สองจุดหกสาม กิกะเฮิรตซ์ ตัวการ์ดจอเนี่ยแน่นอนครับ Adreno เจ็ดสองศูนย์ แล้วก็รุ่นนี้นะครับน่าเสียดายนะไม่สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้แล้วนะผม แล้วก็ storage มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบ กิก และ ห้าร้อยสิบสอง กิกกันเลยทีเดียวนะผม แล้วก็เป็น ยู เอส เอส สองจุดสอง แรมก็มีแรม แปด กิก แรม สิบสอง กิก นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องกล้องหลังเนี่ย main หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับ เอฟ สองจุดหนึ่งจุดเก้า แล้วก็ตัว ultra wide ก็ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเช่นกันนะครับ เอฟ สองจุดสองจุดศูนย์ แล้วก็มีตัวอีกเลนส์หนึ่งนั่นเองนะครับ เป็น สอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ นั่นเองนะครับ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ frame rate แล้วก็ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นั่นเองเนาะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็ ห้าสิบ ล้านพิกเซลอีกเช่นกันนะผมนะ คือพูดง่ายๆเลยว่าโหห้าสิบ ล้านมาถึง สาม เลนส์กันเลยทีเดียวเนาะ เออ แล้วก็ตัว เอฟ สองจุดสองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ Full เอช ดี สามสิบ frame rate นั่นเองนะครับ จริงๆมันน่าจะได้ หกสิบ frame rate เนาะ เออ แล้วก็ตัวนี้นะครับไม่มีรูชาร์จ ห้า มิลแล้วนะผม แล้วก็บลูทูธ ห้าจุดสี่ มี เอ็น เอฟ ซี ให้ด้วยนะผม พอร์ตชาร์จเนี่ยแน่นอนครับเป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวก็ แปดสิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะผม แล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวแรม สิบสอง กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ในรุ่นที่สามนะครับจะเป็นตัว vivo วี สี่สิบ นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวภาคต่อจาก วี สามสิบ นั่นเองนะผม รุ่นรุ่นนี้นะครับขนาดหน้าจอก็ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คูณ สองพันแปดร้อย พิกเซลนั่นเองเนาะ แล้วก็อัตราส่วนเนี่ยจะเป็น ยี่สิบต่อเก้า ชิ้นนี้หน้าจอของรุ่นนี้นะครับจะเป็น AMOLED นั่นเองนะผม แล้วก็รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะครับ Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ความสว่างนี่จัดหนักจัดเต็มอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย nits กันไปเลยทีเดียวนะผม แล้วก็ระบบปฏิบัติการนะครับจะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย FunTouch โอ เอส สิบสี่ นั่นเองนะผม แล้วก็เรื่อง ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้เป็น Snapdragon เจ็ด Gen สาม เหมือนเดิมเลยนะผมนะ แล้วก็ตัวความเร็วก็อยู่ที่ สองจุดหกสาม กิกะเฮิรตซ์ ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็นตัว Adreno เจ็ดสองศูนย์ แล้วก็เรื่อง Storage ก็มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก แล้วก็เรื่องเป็นแรมนะครับนะ มีแรม แปด กิก แรม สิบสอง กิก นั่นเองนะผมนะ ชนิดรอมเป็น ยู เอส สองจุดสอง แล้วก็ในเรื่องกล้องหลังเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับ f ต่อที่ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ Ultra Wide อยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน f สองจุดสองจุดศูนย์ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ย สี่ เค สามสิบ นั่นเองนะผม แล้วก็ตัวกล้องหน้านะครับก็ ห้าสิบ ล้าน f สองจุดสองจุดศูนย์ นั่นเองนะผม แล้วก็งานวิดีโอก็นั่นแหละครับ สี่ เค สามามสิบ นั่นเองเนาะลำโพงก็เป็นลำโพงคู่ด้วยแล้วนะผมนะบลูทูธเนี่ยจะเป็นตัว ห้าจุดสี่ มี เอ็น เอฟ ซี มาให้ด้วยนะครับแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวก็ แปดสิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะผม แล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวแรมสิบสอง Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ในรุ่นที่สี่นะครับจะเป็นตัว Infinix Zero สี่สิบ นั่นเองเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยหน้าจอก็ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ พี คูณ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก พิกเซลนะครับแล้วก็ตัวกระจกหน้าจอของรุ่นนี้นะครับจะเป็น Corning Gorilla Glass ห้า มี Always On Display มาให้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะครับ หนึ่งพัน ล้านสี Color กันเลยทีเดียวนะผมรองรับ เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับ Refresh Rate ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ตัวความสว่างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nits ส่วนระบบ โอ เอส นะครับจะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย XOS สิบสี่จุดห้า แล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู แน่นอนครับเป็น MediaTek Dimensity แปดสิบ เอ่อ แปดร้อย แปด แปด แปดพันสองร้อย Ultimate นั่นเองนะผมโอ้อันนี้ก็นั่นแหละนะ แล้วก็ความเร็ว clock speed อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ตัวการ์ดจอจะเป็น Mali จี หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี หก โอ้โห ชื่อยาวเหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็เรื่อง Storage มี สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิกกันเลยทีเดียวนะผมเป็น ยู เอส เอส สามจุดหนึ่ง แล้วก็แรมมีแรมสิบสอง กิกนะครับ ส่วนกล้องเนี่ย โอ้โห นี่จัดเต็มนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้าน เอฟ สอง ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับสำหรับเลนส์หลักเนาะ Ultra Wide เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับ เอฟ สอง ที่ สองจุดศูนย์ นะมุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ส่วน Depth Sensor เนี่ยตัวนี้อยู่ที่ สอง ล้าน เอฟ สอง ที่ สองจุดสี่ นะครับ ส่วนงานวิดีโอเนี่ย โอ้โห อันนี้เป็นตั้งแต่ตัว สี่สิบ และนุ่มนะ อยู่ที่ สี่ เค หกสิบ frame rate กันเลยทีเดียวนะผมนะ แล้วก็ตัวเลนส์กล้องหน้านะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านเหมือนกันนุ่มนะ เอฟ สอง ที่ สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ frame rate เหมือนกันเลยนะผม ตัวนี้เป็นลำโพงคู่แล้วเนาะ แล้วก็รุ่นนี้นะครับไม่มีรูแจ็ค สองจุดห้า มิลแล้วนะผม มี เอ็น เอฟ ซี มาให้ด้วยเนาะ ส่วนพอร์ตชาร์จเนี่ยจะเป็น สองจุดศูนย์ นะครับ ยู เอส บี Type C นั่นแหละนะผม แล้วก็ตัวแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์กันเลยทีเดียวนะผม แล้วก็ wireless charge อยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์นั่นเองนะผมนะ แล้วก็ reverse ตัว ชาร์จกับเครื่องอื่นนะผมนะ อีก สิบ วัตต์นั่นเองนะครับ เออ โอเคครับสำหรับในเรื่องราคาเนี่ยตัว แรม สิบสอง กิก Storage ห้าร้อยสิบสอง กิกที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็ในรุ่นที่ ห้า นะครับ จะเป็นตัว Honor เอ็กซ์ เก้า บี นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวนี้ในหน้าจอก็ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนั่นเองนะครับ ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ คูณ สองพันหกร้อยห้าสิบสอง พิกเซลนั่นเองนะครับ อัตราส่วนเนี่ยจะเป็น สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า แล้วก็เรื่องชนิดหน้าจอก็เป็น AMOLED นั่นเองนะครับ Refresh Rate ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย nits ส่วนระบบ โอ เอส นะครับจะเป็น Android สิบสาม ครอบด้วย Magic โอ เอส เจ็ดจุดสอง แล้วก็ตัวเรื่องของ ซี พี ยู นะครับจะเป็น Snapdragon หก Generation ที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno เจ็ดหนึ่งศูนย์ ส่วน Storage ก็ สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิกนั่นเองนะ เป็น ยู เอส เอส สามจุดหนึ่ง แล้วก็แรมก็แรมแปด แรมสิบสอง ส่วนกล้องหลังเนี่ย โอ้โห หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ Ultra Wide เนี่ยก็ ห้า ล้านนะครับ เอฟ สองจุดสองจุดสอง นะครับ Macro ก็ สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสองจุดสี่ งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แล้วก็ สี่ เค สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สิบหก ล้าน เอฟ สองจุดสองจุดห้า นะครับ งานวิดีโอกล้องหน้าก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี เท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับไม่มีรูแจ็คแล้วนะครับผม บลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง มี เอ็น เอฟ ซี มาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็พอร์ตชาร์จเนี่ย ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะครับ รองรับชาร์จไฟที่ สามสิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับผม แล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัว สิบสอง กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ในรุ่นที่ หก นะครับ จะเป็นตัว Honor สองร้อย Pro นั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยหน้าจอได้ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ แล้วก็ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ คูณ สองพันเจ็ดร้อย พิกเซลนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวชิ้นหน้าจอนะครับจะเป็น โอ แอล อี ดี นั่นเองนะผม refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน nit กันเลยทีเดียวนะแบบสูงสุดเลยเนาะ แล้วก็ระบบปฏิบัติการก็เป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย Magic โอ เอส แปด นะครับ แล้วก็เรื่อง ซี พี ยู นะครับจะเป็น Snapdragon แปด เอส Gen สาม แล้วก็ตัวการ์ดจอจะเป็น Adreno เจ็ดสามห้า นั่นเองนะครับ ความจุก็ สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก และหนึ่ง เทราไบต์นั่นเองนะครับ แล้วก็แรมเนี่ยมี สิบสอง กิก สิบหก กิก นะครับ แล้วก็ในเรื่องกล้องหลังเนี่ยเมนหลังอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดเก้า นั่นเองนะครับ telephoto เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ กันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ตัว Ultra Wide นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง นั่นเองนะครับ มุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบสอง องศานั่นเองนะครับ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ แล้วก็มี depth sensor อีกนะผมนะ เออ สองล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ กันเลยทีเดียวนะครับ งานวิดีโอกล้องหน้าอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ frame rate ส่วนตัวนี้เป็นลำโพงคู่ด้วยเนาะ บลูทูธ ห้าจุดสาม นะครับ มี เอ็น เอฟ ซี ให้ด้วยเนาะ พอร์ตชาร์จก็แน่นอนครับ ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ รองรับชาร์จไฟที่ ร้อย วัตต์กันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ แล้วก็ wireless charge ที่ หกสิบหก วัตต์กันเลยทีเดียว โอ้โห คือสุดเหมือนกันนะเรื่องชาร์จเนี่ยนะผม แล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็รุ่นที่ เจ็ด นะครับจะเป็น Xiaomi สิบสี่ ที นั่นเองนะผม แล้วก็หน้าจอเนี่ยจะเป็น หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่เอิ่ม หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ คูณ สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง พิกเซลนั่นเองนะครับ อัตราส่วนเนี่ยจะเป็น ยี่สิบต่อเก้า แล้วก็ชนิดหน้าจอรุ่นนี้เป็น AMOLED นะครับ แล้วก็ refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สี่พัน nits ส่วนระบบ โอ เอส นะครับจะเป็น Android สิบสี่ เป็น Hyper โอ เอส แล้วด้วยนะผมนะ แล้วก็เรื่องชิปเซ็ตตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity แปดพันสามร้อย Ultra นั่นเองเนาะ แล้วก็ตัวการ์ดจอจะเป็นตัว Mali จี หกหนึ่งห้า เอ็ม ซี หก แล้วก็เรื่อง storage สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิกนั่นเองนะเป็น ยู เอส สี่จุดศูนย์ แรมก็มี สิบสอง กิก สิบหก กิกนั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องกล้องหลังเนี่ยโอ้โห ห้าสิบ ล้าน f สอง อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ telephoto ตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f หนึ่งจุดเก้า นั่นเองนะครับ เอ่อแล้วก็ ultra wide อยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f สองจุดสอง นะครับผมส่วนงานวิดีโอเนี่ยโอ้โหนี่สุดอยู่แล้วนะครับ สี่ เค หกสิบ frame rate แล้วก็รุ่นนี้รองรับการถ่ายแบบ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะครับผมแล้วก็กล้องหน้าอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับงานวิดีโอกล้องหน้าอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ frame rate รุ่นนี้เป็นลำโพงคู่แล้วนะผมนะแล้วก็ตัวนี้นะครับบลูทูธ ห้าจุดสี่ นั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์กันเลยทีเดียวนะผมนะแล้วก็ในเรื่องราคารุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับแรม สิบสอง กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับแล้วก็รุ่นที่ แปด นะครับจะเป็นตัว Poco เอฟ หก เฉยๆนั่นเองนะครับผมซึ่งรุ่นเนี่ยหน้าจอด้วย หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ คูณ สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง พิกเซล อัตราส่วนเนี่ยจะเป็น ยี่สิบต่อเก้า นะครับชิ้นนี้หน้าจอของรุ่นนี้จะเป็น AMOLED นั่นเองนะครับ หกสิบแปด ล้านสี refresh rate ของหน้าจอรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะครับผมแล้วก็ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย nits ส่วนระบบ โอ เอส นะครับจะเป็น Android สิบสี่ นั่นเองนะผมนะครอบด้วย Hyper โอ เอส นั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องชิปเซ็ตนะผมนะตัวนี้จะเป็น Snapdragon แปด เอส Gen สาม แล้วก็ตัวการ์ดจอจะเป็น Adreno เจ็ดสามห้า นั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องความจุนะครับตัวนี้ สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิกนั่นเองนะผมแรมก็มีแรมแปด กิกแรมสิบสอง กิกนั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องกล้องหลังนะนะรุ่นนี้ก็ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดหก กันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็ ultra wide อยู่ที่ แปด ล้านนั่นเองนะครับแล้วก็งานวิดีโออยู่ที่ สี่ เค หกสิบ frame rate นั่นเองเนาะแล้วก็ในเรื่องกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง นั่นเองนะครับตรงนี้ก็รองรับลำโพงคู่แล้วนะผมนะแล้วก็รุ่นนี้นะครับบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ นั่นเองนะครับพอร์ตชาร์จเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวก็ เก้าสิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับผมนะแล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัว แรม สิบสอง กิก Storage ห้าร้อยสิบสอง กิกที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็รุ่นรองสุดท้ายนั่นเองนะผมนะจะเป็น Samsung Galaxy เอ ห้าห้า นั่นเองเนาะซึ่งรุ่นนี้ในหน้าจอได้ หกจุดหก นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี Plus อัตราส่วนเนี่ยจะเป็น สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า แล้วก็กระจกหน้าจอของรุ่นนี้จะเป็น ตัว Corning Gorilla Glass Victus Plus นั่นเองนะผม แล้วก็เรื่องของชิ้นหน้าจอนะครับจะเป็น Super AMOLED Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน nits แล้วก็ระบบ โอ เอส นะครับจะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง นั่นเองเนาะ แล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยจะเป็นตัว Exynos หนึ่งสี่แปดศูนย์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Eclipse ห้า สามสิบ ส่วนเรื่อง Storage ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับ แรมก็ หก กิก แปด กิก สิบสอง กิก แล้วก็รุ่นนี้รองรับ Micro เอส ดี card ได้ด้วยนะผมนะ กล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน เอฟ สองจุดหนึ่งจุดแปด นะครับ Ultra Wide Lens อยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง Macro Lens อยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ ส่วนงานวิดีโออยู่ที่ สี่ เค สามสิบ frame rate กล้องหน้าอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง ส่วนงานวิดีโอกล้องหน้าอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ frame rate แล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็นลำโพงคู่ด้วยนะผมบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม แล้วก็พอร์ตชาร์จเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์เท่านั้นเองนะครับผม โอ้โห ชาร์จไวก็อาจจะไม่ได้ไวสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนในเรื่องราคาเนี่ยตัว แรม สิบสอง กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองเนาะ แล้วก็ในรุ่นสุดท้ายนะครับจะเป็น Oppo Reno สิบสอง ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยหน้าจอด้วย หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full เอช ดี Plus นั่นเองเนาะ อัตราส่วนเนี่ยจะเป็น ยี่สิบต่อเก้า แล้วก็กระจกหน้าจอของรุ่นนี้จะเป็น Corning Gorilla Glass เจ็ด ไอ แล้วก็ชนิดหน้าจอจะเป็น AMOLED นะครับ หนึ่งพัน ล้านสี Refresh Rate ของหน้าจอรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ แล้วก็ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย nits รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แล้วก็ระบบปฏิบัติการเนี่ยจะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย Color โอ เอส เวอร์ชัน สิบสี่จุดหนึ่ง แล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดพันสามร้อย เอ็น จี จี นั่นเองนะครับ ความเร็วก็ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็การ์ดจอจะเป็น Mali จี หก ห้า เอ็ม ซี สอง ส่วน Storage ก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะ ห้าร้อยสิบสอง กิกด้วยเนาะ แล้วก็รุ่นนี้รองรับ Micro เอส ดี card ได้ด้วยนะครับ แรมก็มีแรม แปด กิก สิบสอง กิก แล้วก็ในเรื่องกล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน เอฟ สองจุดหนึ่งจุดแปด นะครับ ส่วน Ultra Wide Lens อยู่ที่ แปด ล้าน เอฟ สองจุดสองจุดสี่ นะครับ แล้วก็ตัวเลนส์ macro อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ แล้วก็รุ่นนี้นะครับบันทึกวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ frame rate แล้วก็ในเรื่องกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดศูนย์ งานวิดีโอกล้องหน้าก็ สี่ เค สามสิบ เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงคู่แล้วนะผมบลูทูธเนี่ยจะเป็น ห้าจุดสาม นะครับ มี เอ็น เอฟ ซี มาให้ด้วยเนาะ ส่วนแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ แปดสิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนั่นเองเนาะ แล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัว แรม สิบสอง กิก Storage ห้าร้อยสิบสอง กิกกันเลยทีเดียวนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นยังไงกันบ้างนะผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมนะก็จบกันไปแล้วนะผมนะสำหรับการรวมมือถือนั่นเองนะผมนะสิบมือถือกันเลยทีเดียวนะผมนะในวันนี้นะผมนะ ซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหก็ <laughs> อย่างที่ว่าไปนะคือเยอะมากๆเลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ตอนนี้นะครับอีกไม่กี่คนผมก็จะครบ หนึ่งหมื่น sub แล้วนะผมนะ ตอนนี้ก็ประมาณอีกประมาณ แปดร้อยนะผมนะผู้ติดตามนั่นเองนะผมนะก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผมนะสำหรับช่องนี้นั่นเองนะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับผมนะ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละนะผมนะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม